สวัสดีค่ะ ชาวแฟนๆส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้พบกับ Oracle by พลอยพิชาอีกเช่นเคยนะคะ เราจะกลับมาในรูปแบบของการงาน การเงิน ความรักหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยทะลุฟ้าจากอาจารย์บุญสุภานะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และถ้าหากว่าใครนะคะ ชอบศาสตร์ในด้านของตัวเลขนะคะ มีตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะสำหรับเลขเด่นเลขดังเลขมงคลนะคะ เอาไปไว้สำหรับใครที่อยากรับทรัพย์ร่ำรวยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าสั่งจองในช่วงแรกนี้ค่ะ ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างได้เลยค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การงานดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนสำหรับเดือนมกราคมการเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะ อืม ต้องบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองสูงนะคะ ทำอะไรตามอารมณ์ตามใจซะส่วนใหญ่เป็นหลักนะคะ คือพูดง่ายๆว่าต่อให้มีความรู้มากองอยู่ตรงหน้านะคะ ก็ยังเลือกที่จะเชื่อตัวเองมากกว่า นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้การงานเนี่ยติดขัดได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ลองลด อารมณ์ลดความเป็นตัวเองลงนิดนึงนะคะ แล้วเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาให้กับการงานที่เข้ามาให้กับเพื่อนร่วมงานให้กับคนที่เข้ามาแนะนำคุณเข้ามานำเสนอคุณ หรือเข้ามาให้โอกาสคุณเนี่ยเปิดใจให้เขาสักนิดนึงนะคะ เชื่อว่าการงานของชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็นไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะถ้าหากคุณยังเชื่อมั่นยึดมั่นมั่นใจในตัวเองสูงมากเกินไปอยู่เนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งความวุ่นวายได้ค่ะ มันอาจจะนำมาซึ่งความวุ่นวายได้แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเราคนเดียว แต่มันจะส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่นๆด้วย ลูกน้องบริวาร เจ้านาย หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วนนะคะ ทั้งหมดมันอาจจะไปส่งผลกระทบกับตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็ขอให้เลือก เพื่อนร่วมงานให้ดี หรือบางคนอาจจะเลือกไม่ได้เนาะ อันนี้เราก็เราก็ว่าไม่ว่ากันนะคะ บางทีเราอาจจะเลือกเพื่อนร่วมงานไม่ได้ แต่ว่าการที่เรา ทำงานร่วมกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าขากัน มันจะเกิดปัญหานะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะมีไพ่วุ่นวายเข้ามาอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานไม่เข้าขากัน มันอาจจะเกิดปัญหาได้สำหรับชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังให้ดีนะคะ เริ่มต้นจากที่ตัวเองเลยนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่น อย่ามั่นใจมากเกินไป ให้ระวังโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดและการกระทำนะคะ ของชาวราศีเมษ ถ้าเกิดว่าคุณยังยึดติดกับแบบเดิมๆอยู่ ยึดมั่นในกับตัวเองอยู่นะคะ มันอาจจะเกิดปัญหา ใหญ่ขึ้นมาได้ค่ะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของการทำงานค่ะดวงการเงินชาวราศีเมษนะคะหลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานสะบักสะบอมมาบ้างนะคะอาจจะแบบ อยู่กับมือไม่นานเนาะเข้าปุ๊บออกปั๊บอะไรแบบนี้สำหรับชาวราศีเมษต้องบอกต้องขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหนทางทำเงินเข้ามานะคะให้คุณได้ศึกษาให้คุณได้ลองให้คุณได้พิจารณานะคะจะมีช่องทางการเงินเข้ามาจะมีเข้ามามากจนถึงขนาดว่าเผื่อแผ่กับบุคคลอื่นได้เลยก็ว่าได้นะคะดวงการเงินสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้นะคะก็คือสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้หรือถ้าหากว่ามีการจะไปกู้กู้ยืม ก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านการพิจารณานะคะหรือลูกหนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะคืนหนี้คุณกลับมาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นดวงการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าไม่แย่นะคะต้องบอกว่าดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าสิ่งที่ให้ระวังคือในเรื่องของ การหยิบยืมเพราะว่ามันมีไพ่บุคคลเข้ามาในเรื่องของการหยิบยืมก็คือถ้าเกิดว่ามีใครที่มาหยิบยืมคุณคุณอาจจะต้อง พิจารณาให้ดีๆหน่อยนะคะพิจารณาให้ดีๆก่อนนะคะว่าคนนี้เขาแบบอืมจะคืนเราไหมนะมีเกณฑ์มีทิศทางที่จะคืนเราได้ไหมนะคะชาวราศีเมษให้ระวังแค่ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าพอเรามีเงินเข้ามามากๆเนี่ยมันก็จะต้องมีญาติเยอะนะคะญาติเยอะเพื่อนพ้องเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะแต่อย่างที่บอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีช่องทางการทำเงินเข้ามามากมายให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ กู้ยืมก็ได้สบายๆจะกู้บ้านซื้อบ้านซื้อรถได้เลยสบายๆสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนะคะดวงคนโสดชาวราศีเมษนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนมกราคมนี้นะคะเริ่มต้นปีจะมีคนรักใหม่ไหม นะคะ โอ้โห ต่อให้อยากมีชาวราศีเมษก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะไพ่ขึ้นมาแบบว่าฉันอยู่แบบนี้ก็ฉันอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของเกณฑ์คนโสดในเดือนมกราคมนี้รู้สึกว่าชีวิตฉันเนี่ยชิลแล้วนะคะสบายแล้วฉันอยู่กับตัวเองได้ มีความรักเข้ามาได้ไหมมีเข้ามาได้แต่ว่าฉันจะเลือกไม่เลือกนี่ก็อยู่ที่ฉันเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษ ก็อย่างที่ไพ่บอกเลยแต่ว่า มีคนเข้ามาไหมก็มีแค่คนที่มาแอบมองด้อมๆมองๆนะคะเขายังไม่เปิดเผยตัวเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ที่ยังไม่เปิดเผยตัวเท่าไหร่แต่ชาวราศีเมษชิลอยู่แล้วค่ะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะคะซึ่งก็ดูจากไพ่แล้วก็ดีกว่าจริงๆนะคะอยู่คนเดียวก็ยังโอคงโอเคอยู่นะคะไม่จำเป็นต้องแบบมีคู่ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับดวงความรักชาวราศีเมษนะคะคนมีคู่จะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะคนมีคู่ให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงค่ะให้ระวังเรื่องของการยุแยงตะแคงรั่วนะคะมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเจอปัญหาถาโถมเข้ามานะคะถ้าเกิดว่าคุณเชื่อคำคนมากจนเกินไปนะคะระวังว่าปัญหานั้นมันจะลุกลามใหญ่โตจนไม่สามารถที่จะแก้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ เปิดใจคุยกันนะคะ ค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละจุดไปทีละนิดนะคะ เพราะว่า จากไพ่แล้วเนี่ยคือ ทะเลาะเบาะแว้งแน่นอน แต่มาจากการยุแยงตะแคงรั่วของคนอื่น อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นจากกลุ่มเพื่อนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้เชื่อใจกันนะคะ มั่นคงให้มากๆค่ะ สรุปนะคะ สรุปกันเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะ การงานถามว่าดีไหมระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ระวังมีปัญหากับเพื่อนพ้องพี่น้องนะคะ แล้วก็ให้ระวังการกระทำและคำพูดของตัวเอง การยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงิน มีเงินเข้ามาแต่ระวังว่าคนจะเข้ามาหยิบยืมนะคะ ถ้าอยากกู้ยืมกู้ซื้อบ้านอะไรมีเกณฑ์ผ่านไปได้แน่นอนนะคะ คนโสดอยู่สบาย คนมีคู่ระวังคนยุแยงค่ะ